ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
นี่อันนี้คือผ่านไปหลายวันแล้วกำลังศึกษากันว่าแบบต้องมีแผน1 2 3 4
ไม่ไหวแล้วนะไม่มีจูชิงไม่มีสุดยอดทักษะประสานวิญญาณยุทธอย่างพยัคฆ์โลกัน
อ้าวจูชิงยังไม่มาเลย
พวกเราไม่มีทางที่จะชนะได้เลย
ยังซึมซับวงแหวนอยู่
โอ้โหหลายวันมากเลยอ่ะการซึมซับ
หลังจูชิงดูดซับวงแหวนวิญญาณเทพประธาน ต้องเป็นคนที่สองที่ไปถึงระดับวิญญาณพรหมยุทธ์ต่อจากพี่ซานแน่ น่าเสียดายที่ไม่อาจเข้าร่วมการทดสอบที่6เพื่อช่วยพวกเรา
เขาซึมซับอยู่
ให้เสี่ยวไปพาข้าออกทะเลหาสัตว์วิญญาณหมื่นปีสักตัว ยกระดับพลังข้าให้ถึงระดับวิญญาณพรหมยุทธ์
ไม่ได้ เราเอาอนาคตของเจ้ามาเดิมพันไม่ได้ เจ้าน่าจะเข้าใจ สำหรับวิญญาจารย์แล้ว ทักษะวิญญาณที่ 8 และ 9 สำคัญมากอีกอย่าง
อืม
ถ้าผ่านการทดสอบที่ 6 ได้ เจ้าก็น่าจะได้วงแหวนวิญญาณเทพประธานเป็นรางวัลพอดี วงแหวนวิญญาณที่ 8 ที่ดีที่สุด
อืม
แต่ถ้าเราไม่ผ่านการทดสอบที่ 6 จบชีวิตที่นี่ จะมีประโยชน์อะไร
ไม่ได้นะลูกพี่ใต้ท่าน
ลูกพี่ใต้ท่านไปไม่ได้นะ
พวกเราเป็นหนึ่งเดียวกัน ในฐานะพี่ใหญ่ และเป็นคนเดียวที่พลังใกล้จะถึงคอขวด ข้าจำเป็นต้องทำพวกเราลำบากยากเข็ญขนาดนี้ที่เกาะเทพสมุทรเพื่ออะไร ก็เพื่อจะได้ถอนรากถอนโคนจักรวรรดิวิญญาณยุทธ
อืม
น้องๆไม่อยากให้ไปหา
ต้องมีวิธีชดเชยให้ลูกพี่ใต้ได้แน่
สัตว์วิญญาณที่แบบ
ลูกพี่ใต้เสียสละเพื่อพวกเราขนาดนี้
อาจจะไม่เหมาะอย่างนี้หรอกับตัวเองเนี่ย
เราต้องทุ่มเทสุดกำลัง
อืม
ทุ่มเทสุดกำลัง
อยากให้ได้ดีที่สุดที่แบบเทพประทานให้เถอะเอ้า
เอ้าซึมซับได้แล้วเหรอ
มาแล้วไง นี่ไงมาช่วยกัน
เอ้า
เอ้า
ได้ อย่างวะนะ
เอาอีกฝั่งหนึ่งว่ะ
โอ้โห
ท่านปู่ข้าเตรียมพร้อมรับการทดสอบที่7แล้ว
ไปก่อนตลอดเลยนะเราอะ นำหน้าก่อนตลอดเลยนะ เธอก็เก่งเกินไปแล้ว
ฉันว่าสีทองอาจจะเป็นของฝั่งนี้แล้วล่ะ
อ๋อฝั่งนู้นก็เป็นสีน้ำเงิน
เสียวเสียรับการทดสอบที่
ใช่
7 ของเจ้า
คิดถึงพี่เสียร่างผู้ชายอะหน้าตาน่ารัก
เอาไปไหนกันวะเนาะ
เออไปไหนอะ
การทดสอบที่7ของเจ้าดึงกระบี่แห่งทูตสวรรค์ออกมา
อ้าวแล้วก็จะได้ไปเหรอกระบี่เนี่ย
โอ้
สวยซะด้วย
เหมือนดาบเอ็กคาลิเบอร์เลยวะ
ทำไมฝั่งเขาของเขาสวยจัง <laughs> เป็นเหมือนเราเป็นของสวรรค์เลยอะแต่ละอย่างอะ
เหมือนแบบว่าถ้าไม่ใช่ผู้ถูกเลือกก็ดึงออกมาใช้ไม่ได้
การทดสอบที่6ของเทพสมุทรพวกเรามาแล้ว
มาแล้วแล้วพี่ไต้เป็นไงได้แล้วเหรอ
การต่อสู้ครั้งนี้ข้าจะคอยสังเกตการกลับแล้วนะ
อ้าวก็มาครบหมดทุกคนนี่
เออแล้วพี่ไต้ยังไง
ในเมื่อไม่มีทางให้ถอย
ได้ไปเอาอันนั้น
ก็ลุยให้สุดกำลังไปเลย
อ้าว
หนักแค่ไหนก็ไม่หวั่น
ไม่รู้
ก้าวผ่านจุดสูงสุด
นึกว่าแกไปเอามาแล้ว
ไม่หวาดกลัวสิ่งใด
อาจจะยังไม่โชว์ให้เราเห็นโชว์ตอน
ทุ่มเทเต็มกำลัง ไม่ยอมจำนน
ประลอง
สื่อไหลเคอร์
เอ้า อันนี้มันที่มีลำแสงเทพสมุทรนี่
พวกเจ้าเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง
สะพานนี่
ใช่ นี่แหละให้รับแรงต้านของไม่ใช่เทพสมุทรของไอ้ของกวนเซซี
โอกาสของพวกเจ้ามีเพียงครั้งเดียว
พวกเราเตรียมพร้อมแล้ว
โอ้ครั้งเดียวด้วยอ่ะ
ต้องผ่านการทดสอบของผู้อาวุโสได้แน่
ห้ามหล่นลงมา
ดี ผู้ไม่เกี่ยวข้องรับชมการต่อสู้ด้านข้าง
เขาจะต่อสู้ไหมเหรอไม่ได้ใช้แสง
อ้าวไม่ได้ใช้แสงให้เดินขึ้นไปเหมือนเดิมเหรอ
ไม่
การทดสอบกำลังจะเริ่มขึ้น
โจมตีดิ
นึกว่าให้ใช้แสงแล้วเดินขึ้น
พวกเจ้าระวังตัวล่ะ
เดินขึ้นให้ได้
เริ่มการทดสอบ
เอ๊ะ
ไป
อ๋อบิน
กินไส้กรอก
ยุทธวิธีแยกหลบหนีแม้จะดูจนตรอกไปสักหน่อยแต่ผลลัพธ์ดีเลยทีเดียว
ให้แบบเลือกโจมตีเอา
เสียดาย
ก้าวที่2ตรวจจับคลื่นรบกวน
ทักษะวิญญาณที่5ของเซียงเซียงคือทักษะรบกวนการตรวจจับคลื่นสามารถทำให้พรหมยุทธ์เทพสมุทรสูญเสียการคำนวณทิศทางในช่วงเวลาสั้นๆในที่สุดก็ช่วยทุกคนได้แล้ว
เหนือความคาดหมายจริงๆเดิมทีคิดว่าถังซานเลือกสถานที่ทดสอบเป็นด้านล่างภูผาเทพสมุทรเพื่ออาศัยพืชพันธุ์บนภูเขาเปิดใช้เขตแดนเงินครามของเขามาควบคุมการต่อสู้
ไปซ่อนเหรอให้แบบยื้อให้นานที่สุด ให้ยืนหยัดได้
อืม ปีกสวยอ่ะ อืมสูงเหมือนกันนะ
น่าสนใจ ใช้การรบกวนคลื่นของไปเฉินเซียงสมทบกันแบบนี้ส่งผลต่อพลังจิตของข้าในเวลาสั้นๆได้จริงทำให้ตรึงเป้าพวกเจ้าไม่ได้เพียงแต่ ข้าไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นสักนิด
โอ้โห นี่คือวิญญาจารย์ที่อันดับหนึ่ง ของโลก
งั้นถ้าน้องอันนี้จะมาแทนน้องก็ต้องเก่งมากนะเธอ
เออ
ถ้างั้นนะ
เนาะเขาบอกว่าอันดับหนึ่งเลยนี่ที่บอก
อันดับหนึ่งในเกาะนี้เปล่า
เหรอ โอ้โหคาถานี่นะ หรือว่าเขตแดนนะ
น่าจะใช่ฉันว่าเขตแดนเขตแดนอะไรอ่ะเขตแดนน้ำ
โอ้ อะไรวะนะ โอ้โหนี่ละ
เขตแดนทอร์นาโดอย่างเงี้ย <laughs> ชื่อคิดชื่อให้
ผมยุทธเทพสมุทรท่านบอกว่ามายืมพลังของมหาสมุทรไม่ใช่เหรอ
อันนี้พลังของข้าเอง
มหาสมุทรนิ่งราวกระจกนางไม่ได้ยืมพลังของมหาสมุทรแต่ใช้ประโยชน์จากความชื้นในอากาศ
เออ อ๋อใช้ความชื้นอากาศ โดนพายุ ดูดไป
โคตรโหด
หลงหลงเสี่ยวเอ้า ต่อให้พวกเจ้าหนีไปไกลกว่านี้ก็อยู่ในการควบคุมของข้าอยู่ดี
อืม
พรหมยุทธเทพสมุทรน่ากลัวอย่างที่คิดแม้แต่วิญญาณยุทธก็ยังไม่ได้ใช้อาศัยเพียงพลังวิญญาณก็ตรึงพวกเราทุกคนไว้ได้
โอ้
อ่าใช้พลังของเทพสมุทร
แม้แสงแห่งเทพสมุทรจะสยบวิญญาณจารสมุทรได้แต่กลับไม่เพียงพอที่จะสยบพรหมยุทธ์อันดับหนึ่งระดับ99ไว้ได้เขตแดนเทพสังหาร
99 99เหมือนกันวะ
กับคนนั้นกับปู่อะฝั่งนั้นอะ
ใช่
เพิ่มระดับมองเห็นกว้างไกลของเนตรปีศาจสีม่วงเข้าไปอีกจะรั้งนางไว้ได้นานแค่ไหนกัน
เอาถ้าเขาเป็นอะไรก็ถือว่าเพก็ถือว่าคนที่เก่งที่สุดนี่ได้ตุยจากไปเลยนะเพราะว่าคนที่มาแทนก็ไม่ได้เก่งเท่าแกนะ
เออ ใช่อันนี้99โห
เออแกจะสลายจริงเหรอ
ไม่รู้
โอ้โห เสียดายนะถ้าสลายไปอะคนเก่งๆของฝั่งเราอะ
อืม หรือว่าถ้าได้เป็นอ่ะระดับมันจะขึ้นไป99เองหรือเปล่า
เอาเหรอ
แม้พลังจิตโจมตีที่ถังซานใช้จะอ่อนหัดไปบ้างแต่อานุภาพก็น่าสะพรึงกลัวแล้วฝึกฝนอีกระยะต้อง
ทำตามแผนเดิม
ต้อง
ขอเพียงคนเดียวอดทนได้หนึ่งก้านธูปพวกเราก็จะสำเร็จ
โหดมากๆเลย
ต้องเป็นอันดับหนึ่งแน่
เออ ใช่
ๆเพิ่งรู้ว่าอันนี้มันสูงขนาดนี้ ทางขึ้นเขาอะ
อืมถังซานเผชิญหน้าเลยวะ
การโจมตีด้วยพลังจิตเมื่อครู่ทำให้ท่านปัวซ่ายซีถอยได้
ถังซานก็ถือว่าพลังไม่ธรรมดา
ครั้งก่อนผู้ที่ทำถึงจุดนี้ได้เหมือนจะเป็นคนผู้นั้นจากสำนักเฮ่าเทียน
อืมถัง
อืม
คนผู้นั้นน่าจะเป็นทวดของถังซาน
เฉิน อืม
ค้อนเฮ่าเทียนที่พวกเขาใช้นั้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ค้อนของถังซานยังไม่ได้ผนวกวงแหวนวิญญาณ
ใช่ยังไม่มีวงแหวนเลยอะ
เด็กหนุ่มคนนี้มีอนาคตไร้ขีดจำกัดจริงๆหากในอนาคตเขาเพิ่มวิญญาณยุทธทั้งสองให้ถึง9วงแหวนได้อาจจะมีพลังท้าประลองกับท่านปัวซ่ายสิ
พวกเจ้าคิดว่าการทดสอบหลังจากนี้ของเขา จะสามารถเอาชนะท่านปัวไส้ซีได้หรือไม่
ระวังคำพูดด้วยจะรู้ได้ยังไงว่าเขาจะทนการโจมตีท่านปัวซ่ายซีได้ อีกอย่างพวกเราไม่เคยเห็นเทพสมุทรเก้าทดสอบมาก่อนยิ่งคาดเดาเนื้อหาการทดสอบหลังจากนี้ได้ยาก
เฮ้ยอย่าน่าเบื่อนักเลยนะนี่พวกเจ้าไม่อยากเปิดโลกทัศน์เห็นพลังที่แกร่งกว่าท่านปัวไส้ซีหรือไง
ถ้าพี่ซานไปถึงระดับแบบนั้นได้จริง ต่อกรกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธพวกเราก็จะมั่นใจได้มากขึ้น
ทั้งที่รู้ว่าทุกคนไปหลบตามมุมบนเกาะเทพสมุทรเหตุใดจึงไม่ตอบโต้ใดๆหรือว่า
เขารู้ที่อยู่แล้วเลย โหดจัดเลยนะ หลบก็ไม่พ้นอ่ะ อืม
นี่อยากให้ตอนเขารักกัน เอ๊ะสวีท นี่เป็นม้วนที่เราดูได้ว่าเป็นอะไรกันแบบ
เออ
จากกันยังไงอย่างนี้หรอ โอ้ยมองเห็นในตัวคิดถึงไง
ฮะ
คิดถึงแฟนเก่า
อย่าว่า
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรนะ
เหมือนเกล็ดอะไรสักอย่าง
อ๋อ
ยิงได้ด้วยเหรอ
เอออุ๊ยติดตามด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เฮ้ยมันตามว่ะมันตามด้วยหรือเปล่าโอ้ยิงมาอย่างเดียว
ยิงยิง
ไม่ได้ตาม โหดจัดเลยนะถ้าตามอ่ะ ตามนะน่ะเธอ
สองอันเหรอ
นำวิถีโอ้ เดี๋ยวเปลี่ยนรูปได้อีกอุ้ยดักหน้า
ทำไมมีสองอันอะ
เขายิงมาไง
ว้าว
ว้า
อุ้ยปีกหัก
ปีกขาด
อ้าว
อุ้ยตีทันอู้กันทัน โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โห ระเบิดไหมอ่ะ
ปาด
อุ้ยแกโหดมากเลยอ่ะ
โหด
โอ้ยเจ็บไหมอ่ะเลือดออกแล้วอ่ะ
อ๋อน่าจะมืดอ๋อ
ตามัวแล้วอ่ะ
เขตแดนเทพสังหารกระดูกวิญญาณขาแมงมุม
มาจัดเต็ม
อันนี้จัดเต็มสุดๆแล้วแหละ
อ๋อตาแดงแล้วเขียนแดงเทพสังหารมาแล้ว โอ
โอ้ท่าเดียวกันกับ
้ กับปู่
ปู่เออแต่นี่เขามี option เยอะนะ
เขาชิลจังเลยอ่ะเออเขาดูชิลเนาะคนเนี้ย
อืม แต่ปู่มาปู่90ด้วยแหละ90ปลายๆเลยนะปู่น่ะ
ใช่
6 หรือ7หรือ8 ไม่แน่ใจ
คิดไม่ผิด นางเปิดการโจมตีโดยเจาะจงข้าผู้เดียวตอนนี้อยากสลัดให้พ้นคงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่เว้นแต่ว่ากายแท้เงินคำสรรพสิ่งทั้งหลายได้ทองกลืนกาย
อืม
แต่เขาไม่ได้ใช้ทั้งหมดไงโทสะ
ถังซาน
อืม
ทางสะอาจ
เจ้าฉลาดมาก
จะมีโอกาสอยู่
เลือกลักษณะพื้นที่ที่ส่งผลดีต่อตัวเองมาถ่วงเวลาเอาไว้
โอ้โหแค่เดินผ่านก็ทำได้แบบ
เดินสวย
ไม่ถูกอะไรแล้วอะแตกหมดโอ้
ๆอุ้ยเผาละเอียดเลยอ่ะ
เงินครามปีศาจกระจกแห่งดาบสูญ
กระจกแห่งดาบศูนย์ เอ๊ะ หอกแบบใหม่เป็น น้ำแข็งว่ะ
อุ้ย
ฮะ เชดจับไว้แล้วก็พุ่งนี้ใส่
อุ้ยใช้มือรับเลยเหรอ อุ้ยสวยว่ะ
โอ้
ออกสวยอ่ะ
โอ้แตก
อุ้ย
กระดูกเลยหายไปหมดเลยอะ เหมือนเจ็บหนักกันนะ โอ้โห
อืม
ยังไม่เห็นเขาใช้วงแหวนเลยอะ
control แบบชิลมากเลยอ่ะ
เขาใช้อย่างวงแหวนไม่เห็นเลยเนาะ
ยัง
อันนี้แค่ปัดมือเฉยๆน่ะ ไม่เลย โอ้โหอันนี้โคตรโหด
เอาเขาไปอยู่ในทีมเราได้ไหมอะจะต่อสู้กับเขา
<laughs> เออ
ถ้าเขาจะเก่งขนาดนี้ เราแบบมันดีลเขาได้ไหมอะ
เคลื่อนที่พริบตา
พอแล้วถังซาน การทดสอบนี้ควรจบลงได้แล้ว
จริงเหรอจะจบจริงเหรอ
โห
อ้าว
โอ้ถูกกดไว้
โอ้ มีวิธีไหมอ่ะจะมีวิธีไหมอ่ะ
กายแท้เหรอเฮ้ยกายแท้ใช้ไม่ได้นี่ กายแท้มัน7ป่ะโอ้
โอ้ย
ย หอกอะไรอ่ะ
ทะลุเลยเหรอ
คาถาเขาเหรอ โอ้ยเขาน่าเศร้าอยู่นะฮะ
อะไรอ่ะ อุ้ย เพื่อนที่พริบตาเหรอ
เออ โหหลบมาได้เฉย
เออ หลบได้แต่เกือบตุย
โอ้โห เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
เอ๊ะสีแดง ฮะ
อะไรอ่ะ
ใช้ท่าอะไรอ่ะ
โหคนนี้อ่ะของเยอะมาก option เยอะสุด
อะไรอ่ะ
เป็นภาษาอะไรไม่รู้เข้าไปในนั้นอ่ะเหมือนโดนไล่มนต์เลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้ที่เขาแบบตรวจจับนี่ที่เขาใช้ดูนี่นะ ลูกน้ำอะไรเขาเนี่ยโอ
ว้าว้
ทางซานใช้นี่สู้ กระดูกวิญญาณอ่ะ
เป็นพลังควบคุมที่น่ากลัวมาก อาศัยความชื้นในอากาศทำการโจมตีติดๆกันทำให้ป้องกันไม่ได้
โอ้
อุ้ย
โห โอ้โห
ถังซานนะถังซานหากไม่ใช่เพื่อเจ้าใช้กายสวรรค์ไร้พ่ายได้ทันท่วงทีเจ้าคงกลายเป็นฝุ่นธุลีไปแล้ว
ตาย โอ้โห
โห
ใครดูอีกเนี่ย
เออใครดูอีก
อ๋อ
ฝ่ามือที่ดูเหมือนจะเบาหวิวกลับมีอานุภาพแข็งแกร่งขนาด
<chuckles> ตกใจ
ใช่เหมือนเบา
นั้น
ท่านปัวไส้สีภาคเพียรจนพลังก้าวหน้าอีกแล้วอย่าว่าแต่ถังซานเลยต่อให้เรา7
วิวมาก
คนร่วมมือกันเกรงว่าคงยากจะต้านทาน
แม้แต่ลมหายใจก็ซ่อนเร้นไว้แล้วหรือชั่ววินาทีเมื่อครู่นั้นเขาคิดอุบายปลีกตัวได้แล้วงั้น
เออว่ะไปไหนอะ ไม่มีลมหายใจ
แช่นั้นคุมไว้ปะ
ถังซาน หวังว่าเจ้าจะมีพลังมากพอผ่านการทดสอบมิเช่นนั้นจุดจบของเจ้าจะมีเพียงความตายเท่านั้น
นี่ไงอันสามเหลี่ยมเนี่ยมันปกปิดได้หมดไง
อืม
มีผู้อาวุโสปัวไส้สีบัญชาการไม่น่าสำนักวิญญาณยุทธถึงไม่กล้าบุกรุกเกาะเทพสมุทรอีกเลย
ในเทพสมุทรเนี่ย
เออจริง
หากไม่มีกายสุวรรณไร้พ่ายเกรงว่าเพียงนิ้วเดียวของนางก็บดขยี้ข้าให้แหลกได้
แตก
พลังไร้จำกัดของการใกล้เคียงความเป็นเทพสินะ
อืม
เมื่อไร้ซึ่งหนทางอื่น
เขาไม่กล้ามาหรอกมั้งคนนี้อยู่
ก็ทำได้แค่ใช้กระบวนท่านั้นแล้ว
อืม
ได้ไงถึงได้บอกว่าอย่าให้เขาขิดไง